เอ้ยน้องผู้ชายใช่ไหมเสียงเหมือนผู้หญิงไง
ผู้ชายครับพี่
ขออีกทีครับผู้หญิงผู้ชายเอาดีๆเลย ผู้หญิงชัวร์ผู้หญิงชัวร์ เฮ้ย
ยา
เงา
มาด้วยกันเหรอครับ
ผมมาคนเดียวครับ
ผมก็มาคนเดียวเหมือนกันครับซอยน้องแน่ซอยน้องแน่
Inside. Parasite.
One enemy remaining.
You're not.
One enemy remaining.
ยาฮู เอาหน่อยครับพี่ชาย
ครับ
สู้ๆนะครับ
ผมครับเอ้ยน้องผู้ชายใช่ไหมเสียงเหมือนผู้หญิงไง
ผู้ชายครับพี่
One enemy remaining.
น้องเก่งกว่าพี่ไง
Team Ace.
สวยน้อง
ขอบคุณครับพี่
Time to stock back up.
Last player standing. One enemy remaining.
Cutting their vision.
ยาฮู
กดมากเลยค่ะ อายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
เสียงเด็กจัดเลย
Nope.
One enemy remaining.
อีกตัวไหนครับ โอ้ยตื่นเต้นว่ะ ยาฮู
ขออีกทีครับผู้หญิงผู้ชาย
อะไรนะครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ เอาดีๆเลย
ไม่ได้เรื่องครับพี่
Can someone get
ผู้หญิงชัวร์ผู้หญิงชัวร์
Pathetic. Cutting their vision.
One enemy remaining.
Resource.
ขอเลยผมขอเลยอย่ามีคีย์นะขอเลย
สวัสดีครับพี่
ผู้หญิงชัวร์ผู้หญิงชัวร์
แล้วเจอกันนะครับพี่
ครับผม